การเป็นทหารพลร่มไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ยาก หากมีการฝึกฝนที่ดี ก่อนที่ใครจะเข้ามาเรียนหลักสูตรการแทรกซึมทางอากาศเบื้องสูงทางยุทธวิธีของโรงเรียนสงครามพิเศษ ศูนย์สงครามพิเศษได้ ก็ต้องผ่านการเรียนหลักสูตรส่งทางอากาศ หรือร่มกลมมาก่อน เรียกว่าเป็นด่านแรกของนักกระโดดร่มก็ว่าได้ หลักสูตรส่งทางอากาศเริ่มเรียนตั้งแต่ประวัติทหารพลร่มและหน่วยส่งทางอากาศ คุณลักษณะและขีดความสามารถของร่มบุคคลโดดทางยุทธวิธี ชนิดทำงานด้วยสายดึงร่มประจำที่ การแก้ไขร่มที่กางผิดปกติ ความปลอดภัยในการกระโดดร่มจากอากาศยาน และการปฏิบัติการรบจากทางอากาศทั้งหมด 5 สัปดาห์ แต่เมื่อเข้าสู่หลักสูตรสูงสุดต้องกระตุกร่มเอง ใช้ร่มแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือฟรีฟอลจะเพิ่มเป็น 6 สัปดาห์ โดยรุ่นที่ 18 นี้มีนักเรียน 80 นาย เริ่มตั้งแต่ 14 มิถุนายน ถึง 25 กรกฎาคม 2564 และทุกคนต้องเป็นคนในหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษเท่านั้น หลักสูตรการแทรกซึมทางอากาศเบื้องสูงทางยุทธวิธี จะเรียนทั้งวิชาการ อุปกรณ์ประกอบในการแทรกซึมของหน่วยรบพิเศษ อุปกรณ์ออกซิเจน ระเบียบและวิธีปฏิบัติเมื่อมีเหตุฉุกเฉิน มาตรการความปลอดภัย การบังคับร่มทรงเหลี่ยม และรูปขบวนเดินทางในอากาศ การทดสอบในห้องปรับบรรยากาศ ฝึกกระโดดร่มภาคพื้นดินและในอุโมงค์ลมทางดิ่ง หมุนเวียน 3 สถานี ฝึกและทดสอบพับร่ม
หลักสูตรแทรกซึมทางอากาศเบื้องสูงทางยุทธวิธีนี้เป็นหลักสูตรสุดท้ายนะครับ ก็คือหลักสูตรที่7นะครับถือว่าเป็นหลักสูตรนักรบพิเศษขั้นสูง นะครับ นักรบพิเศษขั้นสูงก็หมายความว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะมีขีดความสามารถนะครับในการแทรกซึมทางอากาศเบื้องสูงในลักษณะนี้ ส่วนหลักสูตรแทรกซึมทางอากาศเบื้องสูงทางยุทธวิธีนะครับ เราจะเน้นที่การปิดลับเป็นหลักในการปฏิบัตินะครับ หลักนิยมของหน่วยรบพิเศษของเราเนี่ยเราจะแทรกซึมทางอากาศเนี่ยเพื่อ เคลื่อนที่หรือเคลื่อนย้ายนะครับ อย่างปิดลับเข้าไปหลักแนวข้าศึกครับผม ก็จึงทำให้เป็นเหตุผลที่ทำไมจะต้องโดดสูงๆทุกคนที่จะปฏิบัติภารกิจในลักษณะนี้จะต้องมีสภาพร่างกายและก็สภาพจิตใจที่แข็งแรง นะครับ แล้วก็ผ่านการทดสอบนะครับ ในห้องปรับชั้นความดันบรรยากาศมาก่อนแล้ว เพื่อให้ปลอดภัยจากการขึ้นไปปฏิบัติภารกิจในที่สูงๆครับผม
เข้าสู่ภาคปฏิบัติจะเริ่มกระโดดร่มแบบต่อสายดึงประจำที่ หรือกระตุกเองอัตโนมัติที่ความสูง 4,500 ฟุต และกระโดดแบบกระตุกเองถ่วงเวลา 3 วินาที และจากนี้ระยะความสูงจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เป็น 6,500 ฟุต 8,500 ฟุต 10,500 ฟุต 12,500 ฟุต และสูงสุดที่ 14,500 ฟุต รวมทั้งหมด 24 ครั้ง สำหรับการกระโดดร่มจากอากาศยาน มีทั้งเอาหน้าออก เอาหลังลง โดดตัวเปล่า โดดประกอบเครื่องสนามและอาวุธ พร้อมอุปกรณ์อย่างถังออกซิเจนด้วย หากโดดในความสูงที่เกิน 8,000 ฟุตขึ้นไป ทั้งในช่วงกลางวันและกลางคืน โดดสูงเปิดต่ำหรือฮาโล โดดสูงเปิดสูงหรือฮาโฮ แต่ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ต้องฝึกฝนจนชำนาญเพื่อความปลอดภัยและสามารถทำภารกิจจนสำเร็จ
ถ้าเราต้องการให้ไปถึงเร็วนะครับ หมายถึงว่าใช้เวลาน้อยที่อยู่บนลอยตัวอยู่ในอากาศนะครับ เราก็ใช้วิธีการโดดแบบเฮโลนะครับ ก็คือโดดที่ความสูงสูงสูงเพื่อให้ข้าศึกไม่สามารถตรวจการพบ แล้วก็เปิดต่ำเพื่อให้มีระยะเวลาในการแทรกซึมเข้าสู่ที่หมายในจำนวนน้อยนะครับ ในลักษณะของเฮโลเนี่ยเราก็จะส่วนมากนะครับ เราจะทิ้งนักโดดที่บริเวณใกล้เป้าหมายนะครับ ไม่ไกลเกิน1 กิโลหรือ 2 กิโลเมตร เพื่อทำการแทรกซึมเข้าด้วยเวลาที่น้อยที่สุดนะครับ แต่ในส่วนของเฮโอเนี่ยเราจะทิ้งนักโดดนะครับ ไกลกว่าเป้าหมายที่เราจะลงหรือส่งลงนะครับ ก็อย่างต่ำก็เป็น 10 กิโล 20 กิโล 30 กิโล ก็ขึ้นอยู่กับการวางแผนได้ทั้งหมดนะครับ เพราะเราทำการโดดที่ความสูงเกิน 15,000 ฟุตนะครับ ส่วนมากแล้วก็จะเปิดร่มที่ความสูงที่สูง แล้วก็จะเดินร่มเข้าสู่ที่หมายโดยใช้เครื่องนำทิศเป็นหลักนะครับ เราก็จะใช้เวลาบนอากาศมากนะครับ แต่ก็จะเป็นการปิดลับได้ดีกว่าในการแทรกซึมนะครับ ทั้งนี้ก็สรุปแล้วก็ขึ้นอยู่กับภารกิจที่กำหนดและระยะเวลาในการดำเนินการครับว่าเราจะวางแผนหรือเลือกรูปแบบวิธีการในการโดดแบบไหน
และด้วยหลักสูตรนี้ฝึกในช่วงสถานการณ์โควิดที่ค่อนข้างวิกฤต ทางโรงเรียนจึงต้องคุมเข้มเป็นพิเศษ ทั้งนักเรียนและครูฝึก โดยก่อนเข้าฝึกทุกคนต้องกักตัว 14 วันมาก่อน และตลอด 1 เดือนครึ่ง ห้ามทุกคนออกนอกที่พักที่จัดให้ ห้ามญาติเยี่ยม ตรวจวัดอุณหภูมิเป็นประจำทุกวัน สวมแมสเว้นระยะห่างและหมั่นล้างมือ ผู้ที่ผ่านการอบรมแล้วจะสามารถใช้งานร่มยุทธวิธีพิเศษ และอุปกรณ์ประกอบในการแทรกซึมทางอากาศเบื้องสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีประสบการณ์ที่เพียงพอต่อการแทรกซึมทางอากาศเบื้องสูง เพื่อปฏิบัติภารกิจของหน่วยรบพิเศษ ในรูปแบบชุดปฏิบัติการรบพิเศษ หรือทำงานที่ต้องการความรวดเร็ว จู่โจมและปิดลับได้ พร้อมๆกับเครื่องหมายพรานเวหาด้วยความภาคภูมิใจ ไม่ใช่แค่ทหารไทยที่ต้องฝึกฝนการกระโดดร่ม แต่กองทัพทั่วโลกก็ฝึกเช่นกัน เพราะเป็นยุทธวิธีหนึ่งในการปฏิบัติการของนักรบ ที่ต้องทำการรบได้ในทุกพื้นที่ และทหารพลร่มก็คือทหารที่มีวินัยที่สุด โรงเรียนสงครามพิเศษถ่ายภาพ อัญชลี อริยกิจเจริญ ตัวจริงสนามข่าว รายงาน